การศึกษาค้นคว้าที่สำคัญและจำเป็นอย่างแรกคือการศึกษาทางแนวลึกอันได้แก่การฝึกฝนค้นคว้าวิชาเฉพาะของแต่ละคนให้เชี่ยวชาญชำนาญแตกฉานลึกซึ้งและพัฒนาก้าวหน้าพร้อมกันนั้น ในฐานะนักปฏิบัติซึ่งจะต้องทำงานและแก้ปัญหาต่างๆร่วมกับผู้อื่นฝ่ายอื่นอยู่เป็นปกติ ทุกคนจำเป็นต้องศึกษาทางแนวกว้างควบคู่กันไปด้วย การศึกษาตามแนวกว้างนี้หมายถึง การศึกษาให้รู้ให้ทราบถึงวิทยาการสาขาอื่นๆตลอดจนความรู้รอบตัวเกี่ยวกับสภาวะและวิวัฒนาการของบ้านเมืองและสังคมในทุกแง่มุม เพื่อช่วยให้มองเห็นให้เข้าใจปัญหาต่างๆอย่างชัดเจนถูกถ้วน และสามารถนำวิชาการด้านของตนประสานเข้ากับวิชาด้านอื่นๆได้โดยสอดคล้องถูกต้องและเหมาะสม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ รายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทยและเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเลเพื่อพบกับความหลากหลายความหมายจากชีวิตและการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามั่น การเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ ในฐานะจอมทัพไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชหฤทัยในการฝึกและการพัฒนาทางทหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการฝึกของกองทัพเรือ อาทิ การฝึกทางเรือ การยกพลขึ้นบกของทหารนาวิกโยธิน ณ หาดบางแสนจังหวัดชลบุรี ในปีพุทธศักราช 2497 เสด็จพระราชดำเนินนำทหารนาวิกโยธินขึ้นบก ในการฝึกยกพลขึ้นบก ณ หาดบ้านทอน จังหวัดนราธิวาส ในปีพุทธศักราช 2512 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งต่อราชนาวีไทย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดสภาเดินเรือ ในการทำงานใด ๆ หากเราต้องการมุ่งสู่ความเป็นเลิศ เราจำเป็นต้องฝึกฝน ทุ่มเทพัฒนางานของเราในทุกๆ ด้าน ราชนาวีไทยก็เช่นกัน ที่จำเป็นต้องมีการฝึกในทุกๆ ปี เพื่อการปฏิบัติที่สอดคล้องและแม่นยำ ในฐานะจอมทัพไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นแบบอย่างที่ยอดเยี่ยม ที่ได้ทรงเข้าร่วมการฝึกทางทหารหลายครั้ง ก่อนที่พระราชกรณียกิจทางด้านการพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรจะหนักหน่วง วันนี้สภาเดินเรือจะขอพาท่านไปพบกับการฝึกกองทัพเรือ 53 ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสถานการณ์ในปัจจุบันประเทศชาติยังต้องเผชิญกับภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ ผมจึงได้กำหนดนโยบายให้ทำการฝึกประจำปีเพื่อให้มีความมั่นใจว่าเราจะสามารถเผชิญกับภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆได้ เป็นการเพิ่มทักษะให้แก่กำลังพลให้มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ระบบการสื่อสารใช้เทคโนโลยีต่างๆให้เป็นที่มั่นใจว่าเราจะสามารถปฏิบัติงานได้จริงรวมถึงระบบการควบคุมบังคับบัญชาในระดับต่างๆและอำนวยการยุทธเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นให้การฝึกและกำลังพลของเรามีประสิทธิภาพสูงยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป
การฝึกกองทัพเรือประจำปีงบประมาณ 53 หรือที่เรียกว่าการฝึกทร53 นี้ทำการฝึกในลักษณะรบอย่างไร ฝึกอย่างนั้น โดยได้นำแผนป้องกันประเทศด้านตะวันออกมาใช้ในการทดสอบ ในพื้นที่ความรับผิดชอบของทัพเรือภาคที่ 1 ซึ่งในการฝึกครั้งนี้ทัพเรือภาคที่ 1 เป็นหน่วยรับผิดชอบหลักอำนวยการยุทธต่อหน่วยกำลังต่างๆที่มาขึ้นการควบคุมทางยุทธการ การฝึกของกำลังทางเรือเริ่มต้นด้วยการจัดแบ่งกำลังทางเรือออกเป็นกองเรือเฉพาะกิจฝ่ายเราและฝ่ายข้าศึกสมมุติ โดยมีเรือหลวงจักรีนฤเบศรทำหน้าที่เป็นเรือธงจะต้องทำการควบคุมและรักษาเส้นทางคมนาคมทางทะเลไว้ภายใต้เวลาที่กำหนด การเดินทางเพื่อใช้กำลังขั้นสุดท้ายได้เริ่มขึ้น ในกองเรือเฉพาะกิจประกอบไปด้วยหมวดเรือเฉพาะกิจ 982.2 เป็นหมวดเรือฉากและโจมตีทำหน้าที่คุ้มครองเส้นทางคมนาคมทางทะเล ควบคุมทะเลในพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อสนับสนุนการยกพลขึ้นบก และการป้องกันกำลังรบยกพลขึ้นบก มีระยะเวลาในการปฏิบัติการ 48 ชั่วโมง พื้นที่ปฏิบัติการอยู่ในอ่าวไทยตอนบน หมวดเรือฉากและโจมตีนี้ประกอบด้วยเรือรบหลักจำนวน 4 ลำ ได้แก่ เรือหลวงจักรีนฤเบศร เรือหลวงพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เรือหลวงนเรศวร และเรือหลวงสุโขทัย พร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ฐานบินบนเรือหลวงจักรีนฤเบศร นอกจากนั้นยังมีกำลังสนับสนุนฝ่ายเดียวกันที่สำคัญอีกหน่วยหนึ่งก็คือหน่วยบิน กำหนดให้เป็นหน่วยบินเฉพาะกิจ 536 หน่วยบินนี้มีอากาศยานที่สำคัญ คือเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลแบบที่ 1 คือดอเนีย 228 เครื่องบินลาดตระเวนและโจมตีแบบ F-27 Mark 200 จากการประเมินของฝ่ายเสนาธิการเรามีกำลังเหนือกว่าจะใช้กำลังของเราร่วมกับหน่วยบินเฉพาะกิจ 536 ในการลาดตระเวนค้นหาข้าศึกเพื่อริดรอนทำลายข้าศึกภายในพื้นที่ปฏิบัติการให้เสร็จสิ้นภายในเวลาที่หน่วยเหนือกำหนด
ในช่วงแรกเส้นทางเดินเรือเรามุ่งเข็มลงใต้ แต่เนื่องจากว่าบอลาดตระเวนได้ตรวจพบเป้าซึ่งสงสัยว่าจะเป็นเรือข้าศึกอยู่บริเวณประมาณเกาะกูดหรือเกาะช้าง
ตรวจพบเป้าผิวน้ำสงสัยว่าจะเป็นข้าศึก เบริ่ง 230 ระยะ 100 ไมล์ เวลา 21:30
ทราบ ขออนุญาตนำอากาศยานเนวี่ฮอควันขึ้นทำการค้นหาและพิสูจน์ทราบเป้าเรือผิวน้ำต้องสงสัยว่าจะเป็นข้าศึก
ฝ่ายเสนาธิการรบจึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนเข็มมุ่งเข้าหาข้าศึก เราประเมินว่าเรามีกำลังรบที่สูงกว่า เราจึงตั้งใจที่จะเข้าไปริดรอนทำลายข้าศึกณตำบลที่เราเดินทางไปจนเข้าระยะปฏิบัติการของเฮลิคอปเตอร์ ในครั้งแรกเราก็ส่งซีฮอคขึ้นไป เมื่อพิสูจน์ทราบแน่ชัดว่าเป็นเรือข้าศึก ในคราวนี้เราใช้เบล 212 เป็นอากาศยานที่เข้าไปโจมตี ก็ทำความเสียหายให้กับเรือข้าศึก ในเช้าวันที่ 28 ฝ่ายเสนาธิการรบได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งที่จะใช้กำลังทางอากาศเข้าลาดตระเวนตรวจการในพื้นที่ ก็คือใช้ทั้งเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่บนเรือหลวงจักรีนฤเบศรและเครื่องบินปีกนิ่งจาก 536 ผลการปฏิบัติเราได้ตรวจพบเรือข้าศึก จึงได้ปิดระยะเข้าไปเพื่อทำการโจมตี
กองกำลังทัพเรือภาคที่1จากกองเรือเฉพาะกิจ531เปลี่ยน
จากกองกำลังทัพเรือภาคที่ 1 เปลี่ยน
ตรวจพบกำลังทางเรือข้าศึกขนาดใหญ่ทางทิศตะวันออกของพื้นที่ปฏิบัติการขณะนี้กำลังเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวกำลังดังกล่าวเปลี่ยน
ทราบ
ปรากฏว่าเนื่องจากทัศนวิสัยต่ำ เฮลิคอปเตอร์ได้เข้าไปจนถึงระยะยิงของเรือข้าศึก จึงถูกยิงตก แต่บอลาดตระเวนก็ไม่ได้ลดละความพยายามเข้าไปพิสูจน์ทราบและชี้เป้าให้กับทางเรือ จนถูกยิงตกไปอีกหนึ่งลำ เรือหลวงนเรศวรจึงได้ใช้อาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูนผลเรือข้าศึกได้รับความเสียหาย เมื่อถึงเวลา 18:00 ของวันที่ 28 มีนาคม ซึ่งเป็นจุดตัดสินใจที่ 1 ตามแผน กองกำลังนี้จึงได้รายงานไปยังหน่วยเหนือว่า เราได้ทำลายข้าศึกไปได้ประมาณ 70% ในขณะที่เราสูญเสียอากาศยานไป 2 ลำ เมื่อหน่วยเหนือตัดสินใจที่จะปฏิบัติการยกพลขึ้นบก หมู่เรือเฉพาะกิจ 982.2 ก็จะปรับกำลังเพื่อไปปฏิบัติกิจที่ 3 คือการป้องกันกองเรือเฉพาะกิจสะเทินน้ำสะเทินบกต่อไป
การปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก การใช้กำลังในการป้องกันประเทศที่ต้องทุ่มเททรัพยากรต่างๆ เพื่อสถาปนากำลังในพื้นที่ข้าศึก โดยมีกองเรือเฉพาะกิจสะเทินน้ำสะเทินบก กับกำลังรบยกพลขึ้นบก เพื่อการโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกณพื้นที่เป้าหมาย
สำหรับการปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งเป็นฉากหนึ่งในการฝึกกองทัพเรือ 53 ในครั้งนี้ ได้จัดกำลังเป็นกองเรือเฉพาะกิจสะเทินน้ำสะเทินบก 982 ซึ่งประกอบกำลังจากเรือยกพลขึ้นบก เรือกวาดทุ่นระเบิด เรือฟริเกต และเรือคุ้มกันประเภทต่างๆ ทั้งนี้ยังได้รวมถึงชุดปฏิบัติการพิเศษ จากหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ และกำลังรบยกพลขึ้นบกนาวิกโยธิน ประกอบกำลังกันเพื่อปฏิบัติการครั้งนี้ เราใช้หาดพันรอ7จังหวัดระยองเป็นพื้นที่การฝึก ก่อนวันวอหรือวันปฏิบัติการ กองเรือเฉพาะกิจสะเทินน้ำสะเทินบก จะส่งชุดปฏิบัติการพิเศษทางเรือ เข้าแทรกซึม เข้าสู่พื้นที่เพื่อหาข่าวโดยละเอียดให้กับกองเรือ เมื่อถึงวันวอ เรือยกพลขึ้นบก จะเข้าจอดในตำบลที่กำหนดไว้ จากนั้นจะส่งชุดปฏิบัติการพิเศษ จากกองพันลาดตระเวนนาวิกโยธิน เข้าทำลายสิ่งกีดขวางหน้าหาด และชี้เป้าหมายกำลังต่อต้านของข้าศึกในพื้นที่บนฝั่ง รายงานนั้นจะถูกส่งให้แก่อากาศยานแบบต่างๆเพื่อเข้าโจมตีที่หมายที่ยังเป็น กำลังต่อต้านสำคัญ ของข้าศึกในพื้นที่ รวมทั้ง การใช้ปืนเรือระดมยิงฝั่ง ในเป้าหมายที่เป็นกำลังต่อต้านบริเวณหน้าหาด เรือหลวงสุรินทร์ทำหน้าที่เป็นเรือควบคุมหลักวางตัวอยู่ทางด้านขวาของช่องทางเรือเล็กทำหน้าที่ควบคุมคลื่นโจมตีทางผิวพื้นจำนวน2คลื่นซึ่งประกอบด้วยรถ AAV ในคลื่นที่1จำนวน4คันและในคลื่นที่2จำนวน3คันตามลำดับ
ถึงเวลาปล่อย AV ขึ้นที่หนึ่งลงน้ำ
AV คลื่นที่หนึ่งลงน้ำ
ที่1 นาที 15ระวัง027 2,680 หลา คลื่นที่2นาทีที่10ระวัง033 1,560 หลา
สำหรับคลื่นโจมตีทางอากาศซึ่งจัดเป็นคลื่นโจมตีคลื่นที่1ด้วยนั้นได้จัดเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำแบบที่1หรือ Sea Hawk เป็นพาหนะในการลำเลียงกำลังรบยกพลขึ้นบกเข้าสู่ที่หมายโดยเคลื่อนกำลังขึ้นจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรซึ่งลอยลำอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดห่างจากฝั่งประมาณ 7.2 ไมล์ เมื่อกำลังรบยกพลขึ้นบกนาวิโยธินเคลื่อนกำลังเข้าสู่ฝั่งเรียบร้อยแล้วในขั้นต่อไปจะเป็นขั้นการดำเนินกลยุทธ์บนบกเพื่อเข้าตีที่หมายตามแผน และในกรณีที่มีผู้บาดเจ็บจากการปะทะ กองเรือเฉพาะกิจสะเทินน้ำสะเทินบก จะส่งเฮลิคอปเตอร์ มารับผู้บาดเจ็บบนฝั่งกลับไปที่เรือหลวงจักรีนฤเบศร
และการปฏิบัติการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ความขัดแย้ง การอพยพหรือลำเลียงประชาชนพลเรือนของตนเองที่อยู่ในประเทศอื่นซึ่งกำลังเกิดวิกฤตภาวะฉุกเฉินไปสู่ที่ที่ปลอดภัยหรือกลับสู่ประเทศตนเอง
มีการ ระดมยิงแล้วไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้ออกอาวุธสนับสนุนต้องเคลื่อนที่มารถถังออกมา AV ค่อยๆออกมาค่อยๆออกมาตาม step แล้วก็ฉีกออกไปนะ
การฝึกดำเนินกลยุทธ์ร่วมของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ส่วนหนึ่งของการใช้กำลังในทางบกของกองทัพเรือ ในการป้องกันประเทศด้านตะวันออก ในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อผลักดันข้าศึกที่รุกล้ำเข้ามาสู่ประเทศไทย
และวันที่ 29 ก็จะมีการปฏิบัติอีก2ขั้นตอนว่าในระบบบุคคลในระบบอาวุธประจำกายในระบบอาวุธสนับสนุนขนาดหน่วยย่อยหน่วยใหญ่ต่างๆมันมีความพร้อมมากน้อยเพียงใด
ในการฝึกในภาคสนาม จะเป็นการฝึกกำลังพลให้เข้าใจยุทธวิธี ในการปฏิบัติเมื่อเราวางแผนในเรื่องของคำสั่งแล้วนำไปออกคำสั่ง ผู้บังคับหน่วยได้ใช้ภาวะผู้นำในการสั่งการในการปฏิบัติ ภาพที่เห็นก็คือเป็นการใช้หน่วยทหารราบเดินเท้าในการเข้าตีที่หมายแล้วก็จะมีอาวุธที่อยู่ในอัตราของกองพันทหารราบตั้งยิงมีการขอยิง
หมู่สองหมู่สามดำเนินก็ยังไปข้างหน้าให้เสมอหมู่หนึ่งไปได้จะลุมมัน ไปดูแนวด้วย
การฝึกครั้งนี้สมมติว่าในส่วนของกำลังข้าศึกได้ทำการลุกล้ำประเทศไทยเข้ามา เราใช้กำลังตั้งแต่ในขั้นปกติแล้วก็ขั้นตอบโต้ไปแล้ว แต่ยังไม่สามารถที่จะผลักดันกำลังในส่วนของข้าศึกออกไปได้ ในส่วนของการปฏิบัติในครั้งนี้จะเริ่มตั้งแต่การปฏิบัติ ตั้งแต่การส่งชุดแทรกซึม ทางอากาศ เข้าไปในพื้นที่ของข้าศึก
Recon Recon One ยืนยันพิกัดเป้าหมายและกำลังข้าศึก ไม่มีการเปลี่ยนแปลง กำลังข้าศึกพร้อมปฏิบัติการ
จะมีการส่ง ชุดปฏิบัติการพิเศษซุ่มยิงเคลื่อนที่ทางอากาศเข้าไปในพื้นที่ข้าศึกก่อนที่กำลังส่วนใหญ่จะทำงานเข้าตีเป้าหมายที่จะทำการซุ่มยิงก็คือเป็นข้าศึกผู้บัญชาการข้าศึกหรือนายทหารสัญญาบัตรที่มีคุณค่าทางด้านยุทธการสูง กำลังในส่วนของหน่วยกลยุทธ์ซึ่งจัดเป็นกรมฐานราบจะทำการผ่านแนวออกตีก่อนผ่านแนวออกตีหรือระหว่างผ่านแนวออกตีนะครับจะกำหนดในเรื่องของการยิงเตรียมของปืนใหญ่ในการฝึกครั้งนี้ มีการปฏิบัติการร่วม หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเพิ่มเติมกำลังให้กับ ปืนใหญ่ของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินที่ต้องมีการตรวจการโดย ผู้ตรวจการหน้า
1125 3288 ปืนพร้อม ระวัง ยิง
เชียงใหม่ผ่านแนวตีเรียบร้อยเปลี่ยน
ในการบัตรการยุทธครั้งนี้จะใช้ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ในการสนับสนุนหน่วยกลยุทธ์โดยการตั้งยิง ตั้งแต่อยู่ บริเวณแนวออกตี
Engineer จากเชียงใหม่ Engineer จากเชียงใหม่ ภารกิจจัดชุดสนับสนุน ชุดทำลายทุ่นระเบิดให้เชียงใหม่หนึ่งเปลี่ยน ภารกิจยิงทำลายยานเกราะข้าศึกทางปีกขวาระยะ 2,000 เปลี่ยน
หมู่ช่างเปิดช่องทางเร่งด่วนเรียบร้อยขออนุญาตเคลื่อนที่ต่อไปเปลี่ยน การ เชียงใหม่จากเชียงใหม่หนึ่งเปลี่ยนเชียงใหม่หนึ่งถูกโจมตีในการเปลี่ยน
ทุกหน่วยจากเชียงใหม่ทุกหน่วยจากเชียงใหม่ในทุกหน่วยเน้นย้ำกำลังพลสวมหน้ากากการแก้พื้นที่เปลี่ยน จันทบุรีจากเชียงใหม่จันทบุรีจากเชียงใหม่เชียงใหม่ถึงแนวประสานการปฏิบัติขั้นสุดท้ายเปลี่ยน
เมื่อทำการ ลุกคืบหน้าจนถึงแนวประสานการปฏิบัติขั้นสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งเป็นแนวที่ใกล้นะครับซึ่งแนวนี้ก็คือแนวที่กำหนดไว้ก็คือแนวตะลุมบอนนั่นเอง
จันทบุรีจากเชียงใหม่จันทบุรีจากเชียงใหม่เปลี่ยน
จันทบุรีเปลี่ยน
จากเชียงใหม่เชียงใหม่ยึดที่หมายกอเรียบร้อยกำลังพลบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนายขอรับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ส่งกลับทางสายแพทย์เปลี่ยน
เหล่านี้คือส่วนหนึ่งของการฝึกกองทัพเรือประจำปีงบประมาณ 53 เรื่องราวแห่งการฝึกความพร้อมในทุกๆด้านยังคงจะต้องดำเนินต่อไปเพื่อความรู้ความชำนาญด้วยใจที่มุ่งมั่นเพื่อกองทัพเรือและประเทศชาติอันเป็นที่รักของพวกเรา
ดังที่ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วนั้น กองทัพเรือได้มีการฝึกที่หลากหลายมิติ เพื่อให้มีความชำนาญในการปฏิบัติงานร่วมกัน ตามที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชนิพนธ์ไว้ว่า แม้หวังตั้งสงบ จงเตรียมรบให้พร้อมสรรพนั่นเอง พบกันใหม่คราวหน้าที่เราจะนำเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และราชนาวีไทยมานำเสนอแก่ท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ